ลิปนี้เราจะมาพูดของปวิแพ่งมาตรา 7 นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของคำฟ้องหรือคำร้องขอที่เกี่ยวเนื่องกับคดีเดิมครับ ในบทมาตรานี้นะความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีความซับซ้อนอยู่ในตัว เรามาดูกันนะครับว่ามันมีเนื้อหาอะไรบ้าง ในบทบัญญัติมาตรา 4 มาตรา 4 ทวิ มาตรา 4 ตี มาตรา 4 จัตวา มาตรา 4 เบญจมาตรา 4 ฉอชิง มาตรา 5 มาตรา 6 แล้วก็มาตรา 6/1 ครับ จะต้องอยู่ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติดังต่อไปนี้ ในมาตรานี้ก็จะมี 4 อนุด้วยกันนะครับ อนุแรกคำฟ้องหรือคำร้องขอที่เสนอภายหลังเกี่ยวเนื่องกับคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลใดให้เสนอต่อศาลนั้นครับ ตัวอย่างเช่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้อง คำร้องสอด คำฟ้องแย้งอย่างนี้นะครับ จะต้องยื่นต่อศาลในคดีเดิมเท่านั้นครับ จะฟ้องเป็นคดีใหม่ไม่ได้ครับ ส่วนอนุ 2 คำฟ้องหรือคำร้องขอที่เสนอเกี่ยวเนื่องกับการบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลครับ ให้เสนอต่อศาลที่กำหนดไว้ตามมาตรา 271 จุดที่ควรระวังตามอนุ 2 ก็คือเราจะยื่นคำฟ้องหรือคำร้องเกี่ยวกับการบังคับคดีเป็นคดีใหม่ไม่ได้ครับ และคู่ความจะเสนอต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนา หรือต่อศาลที่มูลคดีเกิดตามมาตรา 4 ก็ไม่ได้เช่นกันครับ เพราะว่าบทบัญญัติมาตรา 4 นะครับ จะอยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งมาตรา 7 นี้นั่นเองครับ ซึ่งคำร้องขอเกี่ยวกับการบังคับคดี ก็ตัวอย่างเช่นคำร้องขอขัดทรัพย์คำร้องขอเฉลี่ยทรัพย์คำร้องขอเพิกถอนการบังคับคดีเป็นต้นครับ ต่อไปอนุ 3 ครับ เป็นคำร้องตามมาตรา 101 จะต้องยื่นคำร้องต่อศาลที่ได้รับคำฟ้องหรือคำร้องในคดีเรื่องอื่นนะครับ ถ้ายังไม่มีคดีค้างพิจารณานะครับ หากพยานหลักฐานซึ่งจะเรียกมาสืบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือว่าทรัพย์หรือสถานที่ที่จะต้องตรวจอยู่ในเขตอำนาจศาลใดนะครับ ก็ต้องยื่นต่อศาลนั้นตามมาตรานี้ครับ ส่วนอนุ 4 นะครับคำร้องที่เสนอให้ศาลถอนคืนหรือเปลี่ยนแปลงคำสั่งหรือการอนุญาตที่ศาลได้ให้ไว้ก็ดี ให้เสนอต่อศาลในคดีที่ได้มีคำสั่งการอนุญาตการแต่งตั้งหรือคำพิพากษานั้นครับ ตัวอย่างที่จำได้ง่ายที่สุดนะครับก็คือคำร้องขอถอดถอนผู้จัดการมรดกที่ศาลได้แต่งตั้งไว้นั่นเองครับ เราจะต้องยื่นต่อศาลที่มีคำสั่งให้แต่งตั้งผู้จัดการมรดกครับ ถ้าใครรู้สึกว่าอ่านประมวลกฎหมายแพ่งแล้วมีความสับสนจับใจความไม่ถูก Mind Map จำแม่นได้ในแผ่นเดียวชุดนี้นะครับจะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ให้คุณได้นะครับถ้าใครสนใจรีบทักมาเพราะว่าจะปิดรับราคาพิเศษในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ครับ ทักมาที่ LINE แอดทนายติ